สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์ Facebook นะครับ จะเป็นต่างชาติราคาถูกขึ้นไวแน่นอนนะครับ หากใครนะครับที่สนใจก็ลองตามตามกันได้เลยนะครับ โดยให้เรามา search หาเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า ยู โฟร์ panel ใน Google นะครับ จากนั้นก็คลิกลิงก์เข้าสู่เว็บไซต์นะครับ หรือคลิกลิงก์ได้นะครับ ให้เราทำการเลือกเป็น Facebook นะครับ จากนั้นให้เราเลือกไปหมวดหมู่เป็นถูกใจรูป เอ่อ ถูกใจโพสต์นะครับ รูปวิดีโอนะครับ จากนั้นในส่วนของบริการนะครับ ก็เลือกเป็นบริการแรกได้เลยนะครับ หรือต้องการเป็นบริการอื่นก็เลือกได้เช่นกันนะครับ ผมจะเลือกเป็นบริการแรกนะครับ จากนั้นนำลิงก์โพสต์ของเรามานะครับ โดยให้เราคลิกตรงวันหรือเวลานะครับ เปิดสาธารณะโพสต์นะครับ คัดลอกลิงก์นะครับ มาใส่ในเว็บไซต์นะครับ หากทำการปั๊มเสร็จแล้วก็สามารถ อ่า ปิดเป็นส่วนตัวได้เหมือนเดิมนะครับ ผมสาธิตให้ดูอยู่ที่ หนึ่งร้อย ไลค์แล้วกันนะครับ ก็ประมาณแค่บาทกว่าๆนะครับ ก็ถูกมากๆเลยนะครับ ทำการสั่งซื้อนะครับ ยอดไลค์ของเราก็ขึ้นมาครบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หากใครสนใจที่จะเพิ่มยอดไลค์นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ